โซเชียลแชร์คลิปก้อย อรัชพร กับแม่ ร้องไห้หากเจอปัญหา หลังกระแสข่าวเลิกนิกกี้ ณฉัตร เรียกได้ว่ายังไม่ชัดเจนว่าทั้งคู่ได้เลิกราตามกระแสข่าวลือจริงหรือไม่สำหรับก้อย อรัชพร โภคินภากร และนิกกี้ มฉัตรเจ้าไม้หันอากาศนพันธ์หลังจากที่มีการแชร์คลิปกันว่อนโซเชียล ระหว่างนิกกี้กับนุ่น สุทธิภา มีการถึงเนื้อถึงตัวกัน จน หลายๆ คนจับตามองว่า เป็นสาเหตุให้ก้อยกับนิกกี้มีปัญหากันหรือไม่ล่าสุด ชาวโซเชียลได้ส่งต่อคลิปที่สาวก้อย ได้โพสต์ไว้ในไอจีส่วนตัว ระบุว่า All credits to you love you at Los Angeles you อันเป็นคลิปที่ตอนถ่าย ถ่ายเสร็จ happy เชิญทุกคนไปดูกันค่ะเบอร์กอนนาทีดรีมโดยในคลิปคุณแม่บอกว่า อนาคตมันเป็นสิ่งที่เราก็ไม่รู้นะ แต่จำไว้อย่างหนึ่งก้อย ปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นมานะ เมื่อ มีปัญหาขอให้นึกถึงแม่ แค่นั้นแหละ เพราะว่าหนูจะไปเจอปัญหาอะไรมาหันกลับมาหนูก็ยังเจอแม่ เหมือนเดิมแม่ก็ support หนูตลอดเวลา และในคลิปสาวก้อยถึงกับน้ำตาซึม และบอกว่าก็จริงๆ ไม่ว่าก้อยจะเจออะไรในโลกใบนี้ก้อยจะรู้สึกว่า ก้อยผ่านไป ได้แน่นอนถ้ามีแม่ ถ้าแม่ไม่อยู่หนูจะอยู่ยังไง